สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชม โรบิ้น เอ็น บี สองห้าศูนย์ศูนย์ ที่แฟนๆทรัพย์ศิริ Online ตามหากันเยอะแยะอีกแล้ว หลงมาตัวหนึ่งพี่น้อง โรบิ้น ยี่สิบห้า ซีซี ลานสตาร์ทเบา น้ำหนัก สี่โล สี่ขีด สี่จุดสี่ กิโลกรัม อันนี้ผมแต่งแต่งให้นะ เดิมคือมันเป็นคันเร่งค้าง เราก็ใส่เป็นโรบินญี่ปุ่นให้อย่างนี้แหละ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ เครื่องตัวนี้ครับ ได้ของแถมมีบังย่าใบมีดสายสะพายครับ รุ่น เอ็น บี สองห้าศูนย์ศูนย์ เอ ยู นะครับ มือสองจากประเทศญี่ปุ่น ลานสตาร์ทเบาครับ ติดง่ายเหมาะมากกับผู้สูงวัยแม่บ้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ได้รับความนิยมอีกอันหนึ่งก็คือว่าปกติถ้าเป็นโรบินโดยทั่วไปเนี่ยแกนเพลามันจะเล็ก มันจะเป็น หก มิล แล้วก็ สิบ ฟัน แต่ตัวนี้ได้ เจ็ด มิล เจ็ด ฟันครับ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็น้ำหนักไม่มากนะครับ อะไรก็มีรองรับเยอะละนะครับ ถังก็ผลิตเสร็จหมดละคาบุงคาบู อะไรพวกนี้ก็หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูสักนิดหนึ่ง ใส่น้ำมันก่อน สวิตช์กดดับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือไม่มีปิดเปิดนั่นเองนะครับ สองจังหวะ ยี่สิบห้า ซีซี นะฮะ น้ำหนักเบา แล้วก็ติดง่ายด้วย ที่สำคัญคือมันสตาร์ทง่ายอ่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เราจริงตามหารุ่นนี้เยอะนะครับ วันนั้นลงไปตัวหนึ่งก็แย่งกันสี่คน นะครับ อันนี้เอาให้เร็วนะ เอาให้ทันนะพี่น้องนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะ มีประกันให้สี่เดือนนะครับ แล้วก็ของแถมครบครับ ของแถมครบ แล้วก็จะดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานด้านอะไหล่และ service นะครับ อ่ะ ใส่น้ำมันแล้วผสมผสมสองทีในอัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับ จากนั้นปั๊มแยกไปจะรู้สึกว่าตึงมือ งัดโช้คขึ้น อ่า ล็อกเร่ง แล้วก็ดึงสตาร์ทครับ ลากออกเบาๆครับ ติดแล้ว ติดแล้ว เสียงติดแล้ว เอาโช้คลง <coughs> คือพี่สังเกตอะไรไหมเมื่อกี้ เสียงมันกำลังจะติดแล้วมันจะกระลึกตึก ถ้าเรายังเอาโช้คขึ้นอยู่อย่างเงี้ย มันจะไม่ติดเลยนะฮะ ถ้าเสียงกำลังจะติดหรือติดแล้วเนี่ย ให้เอาโช้คลงทันที อ่ะ ทีนี้ลองดึงไม่ต้องทำอะไรเลย อ่า เห็นนะ เอาใหม่อีกทีนึง เห็นไหมฮะ อ่า แล้วทีนี้ลองฟังรอบเร่งดูโอเค สะใจวัยรุ่นตอนปลายอีกแล้ว อ่ะ เผื่อใครสนใจนะครับ คุณผู้ชมนะครับ วิธีการสตาร์ทเนี่ย ถ้าจะให้มันติดง่ายที่สุดนะ ตรงนี้มันจะมีปุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าปุ่มล็อกเร่ง พี่กำเข้ามาแล้วก็กดเข้าไปนะ เดี๋ยวนะ มือเดียวมันจะไม่ถนัด กดเข้าไปอย่างงี้ ปุ๊บ มันจะค้างไว้เห็นไหม คันเร่งมันจะค้างไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ดึงสตาร์ทเลยมันจะติดง่ายทุกกรณีเลย ไม่ว่าจะเป็นดับเครื่องกินน้ำเพิ่งเติมน้ำมันใหม่หรือเช้าของวันใหม่ ใช้วิธีนี้ฮะคุณผู้ชมครับ ติดง่ายมาก แล้วก็หลังเลิกใช้งานให้เทน้ำมันออกให้หมด สตาร์ทจนเครื่องมันดับไปค่อยนำไปเก็บนะครับ วันหน้าฟ้าใหม่มาติดง่ายเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ใครชื่นชอบตัวนี้ก็สั่งได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ